เคยฟังเสียงกลน ของคนที่เคยรู้ใจ แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนไป ข้างกายไม่มีสักคน เปิดฟังเสียงเพลง บรรเลงแทนความสับสน เพราะพี่หนีไปนอนกลน ทิ้งคนทางนี้ทนเหงา ช่วยบอกน้องที คืนนี้พี่นอนกับใคร ยังกลนเหมือนเดิมหรือไม่ กลัวใครเขาจะเคืองเงา ฝากแฟนน้องที คนนี้กลนดีไม่เบา หากดังเกินไปเขย่า ตัวเขาก็จะหยุดเอง ฟังเสียงเพลง บรรเลงหรือก็เพราะอยู่ ฟังแล้วไม่สู้ เสียงกลนออกจากปากพี่
วัดทองวน
เสียงกลนรุมเร้า คละเคล้าเป็นเสียงดนตรี สูงต่ำได้เมโลดี้ มันจะกะจี้หัวใจ ฝากฟังเสียงกลน ถ้าเธอทนได้ก็ดี คอยฟังอย่าให้ผิดคีย์ สร้างความสุนทรีเอาไว้ ต้องคอยสะกิด ใกล้ชิดสร้างความเร้าใจ หากแม้ว่าเธอทำได้ ฉันขอยกให้ฟรีฟรี เคยฟังเสียงกลน ของคนที่เคยรู้ใจ แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนไป ข้างกายไม่มีสักคน เปิดฟังเสียงเพลง บรรเลงแทนความสับสน เพราะพี่หนีไปนอนกลน ทิ้งคนทางนี้ทนเหงา ช่วยบอกน้องที คืนนี้พี่นอนกับใคร ยังกลนเหมือนเดิมหรือไม่ กลัวใครเขา